รจนา น้ำตาน้องนา เมื่อได้ยินคำบัญชาครั้งบิดาให้ออกจากวัง บ่ต้องการเคยคนใจเฉยตะกุนต้อยต่ำอับอายคนเขาเย้ยหยันได้เคยตัวดำซ้ำยังป้า ไป โลกบุญบ่ลายบ่ได้แทนคุณเลี้ยงมา ขอไปอยู่ไร่ ปลายนากับสามีที่ใครเกลียดจัง ถึงใจนั้นห่วงพ่อกับแม่แค่ไหนก็ตามวันนี้ขอไปตามทางไม่ตายสักวันจะมาแทนคุณ ลูกขอกราบลาไปกับงอป้าสามีผู้ให้ ขออภัยที่ลูกขาดใจ เลือกผัวขี้ลายให้พ่อขายหน้า เมื่อฟ้าลิขิตคู่ชีวิตลูกเป็นงอป่า ไม่ว่าในวันข้างหน้ากินเหยื่อแข้งปลา ลูกลาก็ยอมลูกไปเด้อพ่อลูกขอลาเจ้าเด้อแม่พระคุณของท่านใหญ่แท้ก็หักพ่อแม่เพื่อทูลบูชา คำว่าสามีเป็นคู่ชีวิตทำบุญร่วมมาลูกขออยู่น้ำงอป่าจนกว่าชีวา ลูกอยาก ดับสูญ
สวัสดีครับ มาดูชุด 4x4 ครับวันนี้ครับนี่ครับ อัปเดตขึ้นมาครับวันนี้ ครับมารอรับชุดอีกหนึ่งเซตนะครับวันนี้ อยู่ที่ร้านครับมีโอกาสได้มาอัปเดตข้อมูลให้ชมกันครับวันนี้ ครับมาดูชุด 4x4 65,000 บาทครับชุดนี้ ชุด 4x4
ลูกขอกราบลาไปกับงอป้าสามีผู้
ครับ sub เบสเป็น BV 18 นิ้วนะครับตัวนี้จะเลือกสูตรได้แล้วแต่ลูกค้าต้องการ BV 18 นิ้วเทอร์โบ 18 นิ้วไม่อัตราภูเขาคอมเพล็กตะแกรงเหล็กซีระเบิดนะครับ นี่ครับ วิธีการต่อสายครับนี่ครับ BV 18 นิ้วทั้งหมด 4 ใบนะครับ ไม่อัด 20 มิลนะครับ สีพ่นสวยๆครับวันนี้ครับสีโจตัน อุปกรณ์ตู้ sub bass 18 นิ้วนะครับ ดอกเป็นรุ่น 18 Pro 2แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้ว วันนี้อัปเดตโปรโมชั่นวันที่ 19 เมษายนนะครับ นี่ลั่นกันต่อลูกค้าจากหนองบัวลำภูครับมารับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับครบเซตพร้อมใช้งานครับชุดนี้ กับเสียงกลางเป็นที่ดี1 12 นิ้วนะครับ 1290 400 วัตต์แหลมยูนิตคอม CC network ในตัว ชุด 65,000นี้จะมีเฟรมแขนแถมให้ครับนี่ชุด 65,000จะมีบาร์แขนแถมให้ ที่ดี1 12 นิ้ว ชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนะครับ ตะแกรงปั๊มโรงงานฟินเตอร์ ชุดแขนโรงงานหัวจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งสีโจตันนะครับครบเซตพร้อมใช้งานเพจหลบฝนนี่ครับ พอเอาจักเพ่งบ่ครับของจักเพ่งบ่
โอ้ยนักร้องบ่ได้มาครับ
นักร้องบ่ได้มากนะครับเนาะ <laughs> นี่นะครับนี่ชุดนี้65,000นะครับนี่ อยู่อำเภอใดก็ครับ
อยู่อำเภอนากลางครับ
หน้ากลาง
ครับ
หน้ากลางหนองบัวลำภู
ปกติผมกับบ้านผมก็อยู่นี่ล่ะอยู่อำเภอโขงเจียมผมใหญ่อยู่พุ่น
โอ้อยู่โขงเจียมครับเนาะอ๋อ
ครับแม่น
ครับ ครับผม เดี๋ยวชุดนี้ก็เป็นมิกเซอร์เหมือนเดิมกับมิกเซอร์4 channel แต่มาดูตรงนี้ครับนี่ตอนนี้จะเป็น in เดี๋ยวบอกวิธีการใช้งานก่อนนะครับ วิธีการใช้งานก่อนครับก่อนที่จะ ส่งมอบเครื่องครับ Power Amp เป็น MT 4800ครับ1,200 วัตต์คูณ 4 4 Channel ครับที่ 4 โอห์ม Equalizer Cross แล้วก็ไมลอยจูนขึ้นได้ครับตัวนี้เป็นรุ่นเสาหน้าปลั๊กไฟรุ่น TD8 rack 12U แบบนี้ครับมีฝา 3 ฝา ก็มีกระเป๋าไม้ให้สำหรับชุดนี้นะครับครบเซตพร้อมใช้งานระบบสาย มิกเซอร์ 4 Channel
ย่านแนวเดียวครับ บ่เขาบ่ได้ดอก
มิกเซอร์ 4 Channel ครับนี่ครับ
ถือว่ามันจะเกียรผ่าคือเรา
นี่ครับ นี่ครบเซตพร้อมใช้งานครับชุดนี้อยู่ 65,000ครับครบเซต 19 เมษายนครับบรรยากาศ บอกวิธีเปิดปิดเครื่องครับนี่ ก่อนที่จะทำการ
เวลาเขาจะปิดเครื่องนะครับเอาเสียงลงก่อนครับ
ส่งงานระบบเสียงต้อง
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเสียงครับเอาเสียงลงก่อนครับ
นะครับ
นะครับ volume ครับปิด volume ก่อนครับผม
นี่ครับ
แล้วก็ปิด power ก่อนครับ
ครับเหมือนเกียร์รถแหละครับ
แล้วก็ปิดนี่เลยครับ
มา
ดับมันเลยครับที่นี้
มันต้อง เข้าเกียร์
เวลาเขาเปิดครับ เวลาเขาเปิดเขาจะเปิด ด้านบนก่อนครับผมครับจังไรลงมาด้านล่างครับมา power
เปิด ครับ นี่ครับนี่ ดูครับวิธีเปิดปิดนะครับที่สำคัญนะครับ
ครับผม
ถ้าเราเข้าเกียร์รถเข้าเกียร์หนึ่งสตาร์ทรถวิ่งไปข้างหน้าเลยครับ
แล้วก็ power ขึ้นครับผม
ประเทศนี้ power เขาต้องขึ้นเราเรียนงานเราขึ้นฮอด
สุดเลยครับ
เอา
ขึ้นสุด
ผม
ขึ้นสุดครับนี่ครับนี่ครับ
เลยบ่ครับ
ครับผม
บ่
ถ้าต้องขึ้นให้สุดนะครับแล้วมัน balance ที่ cross กับ EQ เอานะครับ
เพราะว่าเขาเหรียญภาคเดียวเขาเอาหนึ่งหนึ่งกับสามก็ได้ครับหรือพอจะหมุนขึ้นหมดก็ได้เลยครับ
บ่
ครับ
ครับผม
นี่ครับนี่
อ๋อ
MG 4008ครับนี่ครับ sub bass
เวลาเขาปิดเขาก็จะไล่กลับขึ้นนะครับผม
sub bass ก็เป็นโครงหล่อนะครับ 18 Pro 2แม่เหล็ก2ก้อน
เขาก็จะปิด
1,200 วัตต์ไว้ 4นิ้วครับตัวนี้
power ก่อนครับเวลาปิดเพื่อเป็นการบำรุงเครื่องนะครับ
ดอกเป็นรุ่นโครงหล่อตัวนี้แม่เหล็ก2 ก้อน
เอาเปิดเพลงอย่างสีถ้าเขาปิดหน้าสุดก่อน
ตัวนี้อัดแน่นๆครับงานกระเดื่องดนตรีสดนี่ครับ
จะปล่อย ไฟ
ตู้นี้
ออกไปมันก็จะตกใส่ลำโพง
รองรับได้นะตัวนี้ครับงานดนตรีสดงานกระเดื่องสำหรับตู้
ครับถ้าต้องปิด ก่อน
sub bass เป็นดอก 18 low two ตัวนี้ครับ แม่เหล็ก2ก้อน1,200 วัตต์104 นิ้ว
ตอนเปิดแบบ
กลางนี้อยู่ข้างนอกจะเสียงดังครับข้างนอกจะดังครับ
เปิดขึ้นเลยครับ เปิด เสียบไป
ข้างนอกนี่คือ
ข้าวแต่สไลด์
พื้นที่โล่งๆนี้จะได้พื้นที่เสียงครับเสียงจะอัดแน่นนะตัวนี้ครับในพื้นที่โล่งๆเนี่ยครับ
ตั้ง แล้วก็เปิดไปเลยครับ
เบียด BB นะครับที่ที่หนึ่งก็สวยครับนี่
ตัวนี้คือแต่งให้แล้วครับ
ลำโพง 400 วัตต์แหลม unit คอม 44 network ในตัวครบเซ็ตพร้อมใช้งานแต่แกงปั๊มมีฟิลเตอร์เลยครับนี่เป็นฟิลเตอร์แท้ข้างในนะครับ
แต่งให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ
เป็นฟิลเตอร์ตัวนี้ครับมีฟิลเตอร์
เพราะผมเล่นท่าเดียวนะครับเสียงกลาง
ติดฟิลเตอร์ให้
นี่จะเป็นเสียงกลาง
เนี่ยสลักลูกปืน สีโจตันนะครับ หูจับเหล็ก
กลางสอง
ทุกอย่างกันกลิ้งครับเวลาเราตั้งตู้ครับเนี่ยไม้อัด
ขึ้นเบิด
20 มิลไม้ดีเถื่อน7ชั้นคุณภาพไม้อัดแท้ นี่นะครับ ครบเซ็ตพร้อมใช้งานนี่ครับนี่ชุดนี้
ครับก็จะไม่พ่อขึ้นก็สาม
นี่ครับดูครับดูงานสีครับ BB 18 นิ้วนี่ครับ
พอมันเล่นท่าเดียว
ดูงานสีครับ
ไม่
มันก็ทำงาน
การเราไม่เฉยๆ
นักร้องประจำก็ป๋าต๋องครับอยู่นี่ครับช่วงนี้แกร้องไม่ค่อยได้ครับแกไปทาง เสียงไหลครับป๋าต๋อง <laughs> ใครเจอป๋าต๋องเอามาส่งที่ร้านด้วยนะครับ ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับ ป๋าจะไปพร้อมกับจักรยานสีชมพูนะครับ
ไม่
เนี่ยวิธีเปิดปิดไมค์ครับ
อันนี้เป็นไม้ที่หนึ่งครับที่ผมติดให้ไม้หนึ่งครับ
ไมค์
ฉีกฉีกทดสอบ ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์เลยครับนี่
เอฟเฟกต์ขึ้น
ถ้าจะเต็มเอฟเฟกต์ให้เขาหมุนตัวนี้ขึ้นครับ
ครับ
ฉีกฉีกฉีกทดสอบ ฉีกสวัสดีครับ
เดี๋ยว 10 10นะครับ unit
ครับมันก็จะมี สิบครับมีหางเสียง
ครับ มีหางเสียงครับย้ำ unit
ฉีกฉีกทดสอบ ครับประมาณนี้แหละครับผม
วิธีการปรับก็ใคร เสียงลดเสียงเล็กเสียงผอมนะครับนี่ครับ พวกเสียงหน่อยก็หมุนขึ้นเลย
ครับผมให้เสียงหน่อยก็ขึ้นหลายๆครับ
นี่ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ดูจี
ไปปล่อยเพลงตัวเดียวเสียงตัวเดียวปล่อยเพลง
เครื่องเสียงปรับเสียงได้หมดทุกอย่างแต่นักร้องเสียงไหลปรับไม่ได้นะครับนักร้องเสียงไหล
นี่ครับ 3 4 นี่ครับ
เราปล่อยเพลงก็ไม่
ต้องดื่มครับต้องดื่มลงอีกครับต้องดื่มลงอีกครับเสียง
นี่ครับเข้าขึ้นเสมอกันเลยครับ
ปรับได้ทุกเสียงยกเว้นเสียงไหลนะครับ
สองไม่
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับนี่ครับจากอำเภอนากลางหนองบัวลำพูขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นไม้หนึ่งไม้สองครับ ไม้หนึ่งไม้สอง